โอเค เพื่อนครับเพื่อนๆครับ พอเข้ามาใน TikTok Studio แล้วนะครับ เพื่อนๆ เห็นตรงนี้ไหมครับ ข้างบนมุมขวานะครับ ไปกันช้าๆเลยนะครับ เป็นรูปบ้านนะครับนะเป็นรูปบ้านข้างๆกับรูปโปรไฟล์นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปบ้านแบบนี้อ่ะกดเข้าไปเลยครับ กดตึ๊บ อ่ะ รอสักครู่นะครับ ใช้เวลานิดนึง แล้วก็จะเข้ามาในนี่ครับ หน้านี้นะครับ หน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆลงมาดูนี่ครับ รายการบันทึกไลฟ์ครับผม แล้วก็กดเลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้อันไหน หรือว่าจะดูทั้งหมดก็คลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไลฟ์ก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มันมีไฮไลท์ด้วยนะครับ อ่า มีไฮไลท์ แต่ถ้าใครจะบันทึกกดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนหัววิดีโอนี้ครับ กดปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เลือกแหล่งที่เราจะบันทึกนะฮะ อ่ะ ผมบันทึกไปที่ได E กด save ครับ กด save ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้ขึ้นแล้วครับนะกำลังดาวน์โหลดครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าของใครที่ อัดนานๆ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง สามชั่วโมง ใช้เวลาค่อนข้างนานต้องรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกหน้าจอนะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถใช้ไลฟ์ของตัวเองไปตัดต่อคลิปเพื่อลงโพสต์อีกได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่คือข้อมูลนะ ถ้าชอบกดไลค์กดใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ